ขึ้นชื่อว่ามนุษย์น้ำขุ่นก็ทำให้ใสได้ น้ำใสก็ทำให้ขุ่นได้ ใครที่เข้าใจเรื่องนี้ได้ก็มีความสุขก่อนกำไรชีวิตก่อน เข้าใจเถอะว่าไม่ว่าวันนี้คุณจะทำหรือว่าไม่ทำอะไร ก็จะมีทั้งคนที่ชอบไม่ชอบ เห็นด้วยแล้วก็ไม่เห็นด้วย มีทั้งคนที่ถูกใจแล้วก็ไม่ถูกใจ มีทั้งคนที่กำลังชื่นชมคุณ แล้วก็มีทั้งคนที่กำลังนินทาคุณลับหลัง คนที่ฉลาดจะไม่เอาใจลงไปเล่นในสิ่งที่ control ไม่ได้ เพราะมันทำให้เสียสุขภาพจิต เสียพลังงาน แล้วก็เสียเวลาชีวิตเปล่าๆ สู้เอาพลังงานแล้วเวลาอันมีค่าทั้งหมดของเรา กลับมาอยู่ในลู่ของตัวเอง คิดในสิ่งที่ทำให้มีความสุข ทำในสิ่งที่ทำให้เราก้าวหน้า แล้วเชื่อไหม กฎแห่งกรรม ยุติธรรมเสมอ ชีวิตเราไม่ได้เป็นไปตามปากของใคร แต่มันเป็นไปตามการกระทำของเรา ดังนั้นจงทำดีต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงคิดดีต่อไป ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วในที่สุดคุณก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าใครจะพูดว่ายังไง